สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาสอนสตรีมใน Facebook Gaming นะครับ อ่ะขวาบนนะครับ กดมาขวาบนแล้วกด dash dashboard นะครับ แล้วก็เนี่ยถ่ายทอดสด แล้วกดเกมอะไรก็ไปก็ได้ แนะนำให้ถ้าคุณจะสตรีมเกม Happy Hog แนะนำให้ อาร์ วี นะครับ เพราะ Happy Hog มันไม่แท็กเกมให้นะครับ ให้กด อาร์ วี อ่ะเดี๋ยวนี่มีคนถามเยอะ ว่าจะสตรีมลงเพจยังไงเนี่ย กดที่เลือกกลุ่มเป้าหมายครับ เห็นตรงกลางไหมครับ แล้วก็กด เปลี่ยนไปที่เปลี่ยนไปใช้เพจเนี่ยครับ เปลี่ยนไปใช้เพจแล้วมันจะมีเพจให้ขึ้นให้เรา แล้วก็กดเพจไปนะครับ ตามนี้แล้วก็กดเริ่มถ่ายทอดสดเขียนอธิบายอะไรไปก็อธิบายครับ ถ้าเกม อาร์ โอ วี เกมที่ดังๆอยู่แล้วเกมพวก Free Fire อะไรพวกนี้มันจะแท็กเกมให้อัตโนมัตินะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Facebook Gaming นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกันแชร์นะครับ ขอบคุณมากทุกยอดไลค์ยอดแชร์ขอบคุณทุกการดูนะครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ ประมาณนี้แล้วกันทุกคนคร่าวๆเนาะ เอออยากรู้อะไรถามได้อีกนะครับ อยากรู้อะไรถามเพิ่มเติมถามได้นะครับพี่